กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อบ่ว่าในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะพบพ้อกับซ่องชะนีป่า บรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สนีสิพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศอยู่ในคอกไก่อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิไปเก็บไข่ นี่ถือกระตาแบบนี้เลย ไปเก็บไข่ให้แม่น้องอเนยแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ เว้าผิด เพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นสิไปขายของอยู่ พระธาตุโพนเพิ่นก็เลยแบบว่า ให้เฮาเก็บไข่ให้เนาะ มื้อนี้สนีก็เลยสิออกไปเก็บตอนเช้า เพราะว่าเมื่อวานนี้สนีก็เก็บไปแล้วประมาณเตะหนึ่งเนาะตอนเช้าแหละตอนแลงคือสนีบ่ได้เก็บ เพราะว่า มาแต่ เกลือซื่อๆ เกลือแล้วก็เลยบ่ได้เก็บเพิ่นเมื่อวานนี่ ก็เลยเฮาสิออกไปเก็บตอนเช้าๆยังไง ฮะ ออกมานา เพิ่นถามว่าสิไปใส่มานา แบบว่าคือสิใส่ เสื้อดำใส่สินอากาศแบบ เป็นเย็นๆจักหน่อยนะเขาก็เลยซบเสื้อดำใส่ เพิ่นสิไปขายอันพระธาตุโพน ไปขายประมาณ3 มื้อ 3 มื้อ 3 คืนเนาะ ไปขายกับน้องหนัดนำสนี่ก็เลยสิพาไข่ไปขายนำแหละ <laughs> เพิ่นก็สิซื้อเอา ทั้งสิซื้อทั้งสิฝากเอา พ่อใหญ่จ่อยกะเมื่อนี้พ่อใหญ่จ่อยแบบว่า รู้สึกแบบว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ เจ็บตนปวดตนเพิ่นน่ะ คล้ายๆแบบว่าเจ็บคิง คือแบบสิบ่สบายนะคือสิเป็นไข้เป็นหนาวประมาณนี้นะ สนี่ก็เลยหายมหายาให้เพิ่นกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อนี้ก็ใช้เพิ่นพักผ่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้ อากาศมันร้อน มันร้อนแล้วพ่อใหญ่จ่อยเพิ่นก็ เอาน้ำเย็น เพิ่นไปเปลี่ยนอัน ใส่ทางในรถนะแล้วก็ไปซื้อน้ำเย็นมา แล้วเพิ่นน่ะถุงหนึ่งละให้ลูกถุงหนึ่งเนาะ แบบ ข้างนอกนะร้อน แต่ว่าข้างในกินเย็นๆเข้าไปหั้นนะ เพิ่นก็เลยบ่สบาย ใหญ่จ่อย แต่มื้อนี้อากาศคือฝนสิตกท่านผู้ชม ก็ขอให้แดดมาประมาณครึ่งมื้อก็ยังดีเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้พริกตัวนั้น พริกตัวนั้นสิได้เอาไปขายก่อน ย่านฝนตกฮำ เพราะบรรยากาศตอนนี้บ่น่าไว้ใจเลยท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด อากาศตอนนี้มันสิเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม โอ้ย สนี่เหลือย่านฝนตกเด้ นี่ท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สิเป็นลายๆ แบบนี้แหละ พ่อใหญ่จ่อยก็โอ้ย ทุกข์ เพิ่นทุกข์ได้ท่านผู้ชม ทุกข์ลำบาก คือแบบว่าเพิ่นก็ เป็นหยังคือทุกข์ลำบากเนาะ คือทุกข์ยากลำบาก แบบมีแต่ลูกผู้หญิง แต่ลูกผู้หญิง บ่มีลูกผู้ชาย เขยกะอาศัยได้อยู่ เขยกะนะ มันหักบ่คือแบบ มีลูกผู้ชายน่ะเนาะ อันนี้มีแต่ลูกผู้หญิง ลูกผู้หญิงเฮ็ดหยังกะพ่อเฮ็ดซอย ไปไส บางทีกะพ่อพาไป พ่อใหญ่จ่อยลาวก็เริ่มบ่ได้อยู่ได้เซาหั้นนะท่านผู้ชม ลาวก็เลยลำบากเนาะ กะความลำบากของพ่อใหญ่จ่อยก็ตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้นแหละ ก็ลำบากมาเลย แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนนะ คือแบบ คันว่าลูกว่า เออ สิไปหั้นไปนี่ คันบ่มีหมู่ เพิ่นก็ว่า อ่ะ บ่มีหมู่ บ่มีหมู่ พ่อไปนำ ประมาณนี้ เวลาพักผ่อนเพิ่นก็เลยมันน้อย ก็เลยทำให้ร่างกายเพิ่นอ่อนเพลีย บ่สบาย <coughs> โอ้ย เป็นตาบ่ไว้ใจแท้ๆ เลย ฝนสิตกแน่ๆ ท่านผู้ชม คันอากาศแบบนี้นะ คันปลูกบักถั่วก็ได้กินหมากยอด สวนนี่น่ะ เขาเจ้าขุดแล้วแล้ว ท่านผู้ชม เฮาก็ประมาณอีก 2-3 มื้อก็คือสิแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดคอกไก่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ กำลังเกือ กำลังเกือเพิ่น นี่ เต็มเลย กำลังกินแบบเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยค่ะผู้ชม กินอย่างมีความสุขเลยจ้า อันนี้ที่ตัวอยู่ในกรงเนาะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ไข่กะกองเต็มเลย ไข่มันสิไหลมาแบบนี้แหละท่านผู้ชม เฮาก็สิเก็บไข่เลยบัดนี้ นี่ หนึ่ง สอง ไก่ 40 โตเนาะ ใส่ตรงนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 ได้ 38 ไข่เนาะ คือว่าไก่ 40 โต บ่ไข่ประมาณสองโตท่านผู้ชม อันนี้เฮาสิผสมผักบุ้งให้เพิ่นกินนำ ตอนนี้ได้ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ได้กินอาหารแบบว่า แบบซ่องไผซ่องมัน ได้กินอาหารแบบดี ซ่องไผซ่องมันแหละ หน้าตาไก่ก็สิเป็นแดงๆ เฮาสิมาเก็บไข่ไก่ซุมนี้บัดนี้ หลังกินอาหารเลย เฮาสิเบิ่งในกรงเนาะ ในกรงก็น่าสิมีไข่ เบิ่ง ขอเก็บไข่แน่ 38 40 42 42 44 45 46 47 48 49 50 51 52 52 53 54 55 55 56 นี่ท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานเฮาก็เก็บไปแล้วเนาะ นี่ได้ 58 ไข่ เกือบได้สองแตะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ฮ่มค้อกับแม่ใหญ่จื้น
สบายดีพี่น้อง
นั่งฮ่มค้อ นั่งเฮ็ดหยัง ถ่าตากมัน
ถ่าตากมัน
ตู้มันแห้งก็สิหายใส่กระสอบเนาะ ตู้อันปั่นมื้อเช้านี่ก็สิถ่าตาก
แล้วมันแล้วก็แล้วเงินพี่น้องเอ้ย ขายมันแล้วก็เบิดเงินนำพร้อม เงินก็เบิด มันก็เบิด บาด จักสิไปหาหยังแล้วต่อ แม่จื้นก็สิไปหาแหย่ไข่มดแดงขายต่อบาด
เออ เอ้ย
หาขี้ตกขี้ซี่
คือสิหันแฮงแท้
หาแล้วอยู่บ่ได้แล้ว เงินบ่มีใช้อยู่เป็นบ่
แม่ใหญ่จื้น เป็นอะไรยาย อยู่ดีมีแฮงบ่
สบายดีอยู่
เป็นไง
ถือว่าบุญวาสนาแฮงเติบนั่นแหละ แม่ใหญ่จื้นก็เป็นพอตายแล้วก็ยังอยู่
เออ แม่นอยู่เนาะ
ยังบ่ได้ตายก็ยังอยู่ ยังเป็นคนใช้ลำบากต่อไปอยู่
แม่น ยังมีกรรม
ยังมีกรรมใช้ต่ออีก ยังบ่ทันได้เบิดบุญก็ได้ บ่อยากทำบาปหลายดอกคู่มื้อนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ไปกินไป
มีหยังก็กิน
สาบังเบียดผู้ใด ย่านเป็นบาปเป็นกรรม บ่เว้าไผอีก
มีหยังก็กิน
มีหยังก็กินไป อยู่ไป
มื้อนี้ว่าสิบ่แดดเนาะยาย ปกติแดดเนาะ จะว่าแนวใด
ดีแล้วมันแดด โอ้ ไก่กับเขาไป
นี่แหละ เฮาสิตากมันนี่แหละ
ไก่เจ้อ ท่านผู้ชม เจ้อก็บ่เจ้อนำเอ้ย เจ้อ
อะไรเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องสบายด
ผากเบิ่งผากส้มในเด้อพี่น้องีเอ้ยผากเบิ่งผากส้มแบบว่า
อย่าพาถิ่มพาปลาเด้อ
เบิ่ง เบิ่งจนจบให้ในเด้อพอได้มีรายได้ใส่ครอบใส่ครัวเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้อยากลองไปเกี่ยวหญ้า มาไผ่มุงที่หนาโมนะ
สิหนาหมูบ่แม่เออแม่นเขาเจ้าโทรมาให้ไปเอาหมูได้นี่